สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำพามูนอกสถานที่นะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ในช่วงสงกรานต์นะ วันนี้ใช้พื้นที่ของวนิดารีสอร์ทฮาลานนะครับ ที่อยุธยาในการถ่ายไพ่ชุดนี้ ในการอ่าน random ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ในวันนี้นะครับ การอ่าน random ของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่มาหนึ่งสำรับนะครับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่ง เล่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ จะตรงกับคุณก็ได้ไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ ถ้าตรงอาจจะตรงบางจุด หรือถ้าไม่ตรงเลยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ฟังเป็นนิทานไปนะ วันนี้ใช้ Erotic Fantasy สำหรับนี้ในการอ่านกันนะครับ ก่อนที่จะมาอ่านไพ่ตรงนี้นะครับ เราขอเช็คตัวเลขตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ random ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนนะครับ ขออนุญาตครับ ตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องนะครับ จะมีตัว S ตัว E ตัว U ครับ ตัว L ตัว R ตัว A ตัว O ตัว M ตัว Q ตัว B และตัว J นะครับ ตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ random นี้นะครับ จะมีตัว S ตัว E ตัว U ตัว L ตัว R ตัว A ตัว O ตัว M Q B และ J นะครับ ตัวหนังสือเหล่านี้อาจจะเป็นพยางค์แรกชื่อจริง พยางค์แรกชื่อเล่น ชื่อรูป ชื่อสัตว์เลี้ยง ชื่อหมู่บ้าน ชื่อบริษัทนะครับ เป็นพยางค์แรกของคุณกับเขา ลองดูว่ามีอะไรเกี่ยวข้องไหมนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับ มาดูกัน ตัวเลขจะมี สิบห้า ยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า สามสิบสาม ยี่สิบเอ็ด สามสิบ แปด ห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบสี่ สิบเก้า สี่ ยี่สิบหก สิบเอ็ด นะครับ ขอทวนตัวเลขนะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็จะมี สามสิบสาม ห้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบสี่ สิบเก้า สี่ ยี่สิบหก สิบเอ็ด นะครับ ตัวเลขเหล่านี้อาจจะเป็น วันคบกัน วันเลิกกันนะครับ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายทะเบียนรถระหว่างคุณกับเขานะครับ วันสำคัญต่างๆ ไซส์เสื้อ ไซส์กางเกง หรือเลขอะไรก็ได้ที่เห็นแล้วนึกถึงคนคนนั้นนะครับ ลองดูว่ามีสายที่ขึ้นไหม เป็นเรื่องของคุณหรือเปล่า ลองดูนะครับ ต่อไปจะมาเช็คพลังงานไพ่ทาโร่นะครับ ห้าใบแรกเนี้ย จะเป็น intro ของเรื่องก็ได้ จะเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่า ห้าใบเนี้ยจะเป็นอะไรนะครับ มาดูกันนะ ขออนุญาตครับ ขอดูพลังงานแรนดอม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ ขออนุญาตครับ เดท เดทขึ้นใบแรกเลยนะครับ ความสัมพันธ์นี้มีการจบกันไปแล้ว ใบแรกนะครับ เดท Queen of Cups King of Wands แปดดาบ The Lover ใต้สำรับนะครับ ขอดูไพ่ใต้สำรับ Strength จากหน้าไพ่ที่ขึ้นนะครับ เรามองว่าเป็นพลังงานเรื่องราว ที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว นะครับ มันเป็นพลังงานที่เคยเกิดขึ้นไปแล้ว ถ้าพลังงานห้าใบในสิ่งที่เราพูดเนี้ย หกใบเนี้ยไม่ตรงกับคุณนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะ คุณกับเขามีความต่างกัน Strength ที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างทางเรื่องอายุ ศาสนา เชื้อชาติ หรือนะครับ ความชอบ หรือครอบครัว มีความต่างแน่นอน แล้วความต่างตรงนั้นไม่รู้ต่างอะไร ทำให้คุณกับเขามีการจบกัน เดทแปดดาบ เพราะว่ามันมีความเครียดเกิดขึ้น มันมีความเครียดเกิดขึ้นจากคนคนใดคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเกิดความเครียดก่อนนะครับ เรามีการจบกันไป เพราะมีคนคนหนึ่งที่คิดมาก คิดไปก่อน คิดในสิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นแบบคิดไปแล้วว่ามีคนคนที่คิดมากในความสัมพันธ์น่ะ ทั้งทั้งที่ Queen of Cups ขึ้น Queen of King of Wands ขึ้นน่ะ มันยังมีคนคนหนึ่งที่รัก และรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่รัก แต่ต้องจบ ต้องตัด ต้อง ต้องไม่มีกันอยู่อ่ะ คือยังรู้สึกดีอยู่แต่ต้องจบอ่ะ ไม่รู้ทำไมที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เห็นบนหน้าไพ่ในเซตนี้นอกจากมีความต่างบางอย่างแล้วที่เห็นบนหน้าไพ่เนี่ยมันยังมีเรื่องของความเครียดบางอย่างกับปัญหาที่มันรุมเร้ามันเลยทำให้มีการจบบางอย่างแบบที่ยังรู้สึกดีอยู่จากหน้าไพ่ไม่ว่าจะเป็นความต่างหรือสิ่งที่เป็นปัญหารอบตัวระหว่างคุณกับเขาไม่รู้ใครมีปัญหามากกว่ากันแต่ที่ผ่านมามันต้องจบเพราะมันปัญหารัดตัวปัญหามันล้อมตัวไปหมดอะ ทั้งๆที่เรารู้สึกรักรู้สึกชอบอยู่แต่ต้องตัดเพราะปัญหาเป็นเยอะเกินไป นะครับหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่นะครับจะมีคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะลัคนาราศีสิงห์นะครับแล้วก็ ลัคนาราศีเมถุนนะครับเดือนสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมบนหน้าไพ่คือเดือนเมษเดี๋ยวลัคนาราศีเมถุนนะครับเดือนพฤศจิกายนนะแล้วก็เดือน ราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนะครับ เลขที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมจะมีสิบสามนะครับแปด แล้วก็หก แล้วก็แปดนะครับมีไพ่เลขแปดชนกันสองอันนะอ่ะมาดูกันครับ ผมขออนุญาตนะครับดูพลังงานของแรนดอมนี้นะครับขอบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ววันนี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะให้ผมเล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์อะไรให้ฟังกันหลังจากนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยนะ โอเค อ่ะ เริ่มนะครับ ตัดพลังงานไพ่กันนะ โอเค ฝั่งคุณ King of Wands ฝั่งเขา ว้าว กดกระดิ่งก่อนที่จะอ่านต่อมีความตกใจนิดนึงกับแรนดอมนี้ คือฝั่งคุณอะ ไพ่แปลกมากเลยอะลองใช้วิจารณญาณจากสูงในการฟังก่อนนะ คือฝั่งคุณอะคุณเคยคิดว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ คุณเคยคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ที่สุดแต่ณปัจจุบันอะ คุณมองไม่ได้คุณไม่ได้คิดว่าคนคนนี้ใช่แล้วอะคุณไม่ได้คิดว่า เขารอคุณหรือคุณต้องรอเขาแล้วอะคุณไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วอะมันเป็นไพ่ของคน King of Wands คุณไม่ได้สนใจเขาอะ King King of Wands ขึ้นฝั่งคุณนะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์คุณรู้สึกว่าสิ่งบางสิ่งที่เขาเป็นมันไม่ใช่ตัวตนของเขาหรือเขาไม่เป็นในสิ่งที่เขาเคยเป็นบางอย่างณพลังงานแรกที่เราเห็นก็คือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณแล้วแต่ในอดีตอ่ะคุณเคยคิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณมากๆยังไงคนคนนี้ก็เป็นคู่แท้คุณแน่ๆคุณคิดแบบนั้นแต่พอพลังงานของคุณไม่ไม่ใช่คิดว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาแล้วอะไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณแล้วอะ ตัวเขาเองอะ King Queen of Wands เขากลับรอคุณ รอว่าสักวันจะมีโอกาสได้แบบพูดคุย ได้กลับมาเจอกันอีกไหมได้กลับมาวนลูปในการใช้ชีวิตร่วมกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าไพ่ของเขามีการรอคอย Queen of Wands ทั้งที่คุณไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วอะตอนนี้คุณไม่ได้เป็นคนเดิมแล้วที่คุณบอกแล้วเราคุณกับเขามันจบกันไปอะ คุณไม่ได้เป็นคนเดิมในสิ่งที่คุณในสิ่งที่เขาเคยมองเห็นคุณแล้วคุณไม่ได้คิดถึงเขาแล้วอะขนาดนั้นอะนะครับ เออพลังงานคู่มันขึ้นแต่ว่า มันกลับหัวฝั่งคุณอะ มันกลับกลายเป็นว่า คุณไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคู่เขาและเขาเป็นคู่คุณแล้วแต่เขายังรอคุณเพราะเขาก็คิดว่าคุณอะ เป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุดแต่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะคุณ เข้าใจปะ เออ มาดูต่อ King of Swords เนี่ยเห็นไหมคุณเป็น King of Swords แล้ว ฝั่งเขาเป็นสามเหรียญ เราขอขยายเพิ่มเติมนะว่าเขาเป็นสามเหรียญกับเรื่องอะไรคุณ King of Swords กับสิบถ้วย The Magician เรามองว่าคนคนนี้เคยหลงทางนะ ตัวเขาอะสามเหรียญเนี่ยเคยมีบุคคลอื่นตามหน้าไพ่นะครับ เคยมีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือทำให้เขาสับสนและเขาไปเลือกคำไปเลือกสร้างผิดคน มันเลยทำให้คุณต้องตัด King of Swords ต้องตัดเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เลือกคุณ เขาไม่ได้อยากมีคุณคุณเลยต้องเป็น King of Swords ตัดตัดแล้วก็คิดว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้มีสิบถ้วยร่วมกันแล้วอะไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้คุณไม่ไม่ได้เป็นคู่แท้กันแล้วไม่ได้เป็นคู่ที่ใช่ที่สุดแล้วอะคุณตัดจริงๆจากไพ่คุณเลย เนี่ยคุณยืนยันความคิดความพูดคุณว่า ถึงเขาคุณถึงเขาจะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจหรือมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันได้มากที่สุดแต่ในเมื่อเขาไม่ได้เลือกคุณน่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับใครคุณก็เลยตัด แล้วก็ไม่เห็นว่าคุณจะมีความสุขกับเขาได้พลังงานคุณชัด แต่ตัวเขาเองเนี่ยในขณะที่คุณตัดแล้วไม่ได้คิดว่าเขาจะมี จะเป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วอ่ะเขาอ่ะกับ The Magician เนี่ยเขากลับเลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองไพ่ The Magician เนี่ยไพ่ใบนี้นะครับเป็นเทพองค์หนึ่งที่เป็น ตามตำนานเนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นเทพองค์หนึ่งที่เลือกเส้นทางเดินให้กับนักเดินเรืออะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นไพ่ใบนี้เลยบอกว่าตัวเขาเองอ่ะกับกับการสร้างหรือการทำความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณน่ะ เขาไม่ทำต่อเขาเลือก ทางเดินชีวิตเขาใหม่ The Magician มาดูกันว่าการเลือกทางเดินของเขาใหม่เนี่ยในในจุดที่คุณไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นครอบครัวของคุณแล้วเนี่ยเขาเลือกทางเดินใหม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรและเขาว่าทำอะไรมาดูกัน โอ้ เรามองว่าตัวเขาเองอ่ะ เขามี The Magician เนี่ยเขามีการส่องมีการดูดวงมีการทำอะไรบางอย่างเพื่ออยากรู้ชีวิตของคุณนะ เรามองว่าเขามีการส่องทางโซเชียลหรือใช้แบบ ใช้สื่อออนไลน์ต่างๆในการมองหรือมองว่าคุณเป็นยังไงอยู่อะสอดส่องคุณอะ เนี่ย The World กับไพ่ The Star แล้วพอเขาสอดส่องเขามองคุณเขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกเขามีความสุขอะ เหมือนเขาอยู่ในระยะไกลที่ไม่ได้อยู่กับคุณแต่เขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข พอเขารู้สึกมีความสุขใช่ไหม The Star ใบเนี้ย เขาเลยมีความหวังบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมามีความมีความหวังเล็กๆแม้เพียงน้อยนิดอะเกิดขึ้นแต่ตัวคุณนะ The Star เรามองว่าคุณพยายามจะหาคนใหม่ๆพยายามจะมีใครใหม่ๆเข้ามาเพื่อเติมเต็มความฝันและความหวังให้กับคุณได้จากโลกโซเชียลด้วยนะครับ Queen of Pentacles King of Cups ตัวคุณเองอ่ะคุณได้ไพ่ King King of Queen of Pentacles เนี่ยเรามองว่าคุณคิดพิจารณาความสัมพันธ์ที่คุณจะมีใครเข้ามาหนักมากขึ้น คุณมีความต้องการบางอย่างของคุณในสิ่งที่คุณตั้งสเปคเอาไว้ว่าคนที่เข้ามาหาคุณจะต้องเป็นแบบไหนคุณก็ตั้งสเปคไว้แบบนั้น Queen of Pentacles เนี่ยแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยในจังหวะที่คุณเป็นพลังงานของการตั้ง list เอาไว้ว่าอยากได้เจอคนแบบไหนรู้ว่าคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตแล้วจะมีค่ากับเราแล้วเราอยากมีคนแบบนี้ในชีวิตคุณพยายามตั้งสเปคและ list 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 เอาไว้นะครับแต่ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาได้ไพ่ King of Cup มันหมายความว่าตัวเขาเองอ่ะเขาอยากเป็นหนึ่ง เขาอยากเป็นหนึ่งในคนที่มีเสน่ห์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดร่างกายหน้าตาบางอย่าง เพื่อให้เสน่ห์ของเขามันดึงดูดคุณหรือคุณพิจารณาและเลือกเขาแต่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยติดต่อคุณหรือยังจากหน้าไพ่ยังไม่ติดต่อ เหมือนเขามองว่าคุณชอบอะไรทำแบบไหนแล้วเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างเพื่อ เพื่อให้ เพื่อให้คุณหันมามองเขาหรือเลือกเขาบางอย่างมาดูต่อ เห็นปะคุณได้ไพ่หกไม้ เขาได้ไพ่เก้าเหรียญคุณ หกไม้ของคุณเนี่ย คุณมีทั้ง การเดินทางเปลี่ยนที่ทำงานก็มีบางคนเปลี่ยนที่ทำงานบางคนทำอะไรเกี่ยวกับการงานและประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆมีเงินมีทองมากขึ้นเรื่อยๆตรงตัวคุณนะนอกจากความสัมพันธ์แล้วนะครับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือย้ายงานหรือย้ายถิ่นฐานที่อยู่บางอย่างนะครับตัวของคุณแต่ส่วนฝั่งเขาเนี่ยเก้าเหรียญเนี่ยเขาพยายามทำตัวเองให้มีเสน่ห์และมีเงิน และเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างบางอย่าง เพื่ออะไรบางสิ่งเพื่ออะไรนะครับจากหน้าไพ่ที่ขึ้นนะเพื่อเอาชนะใจคุณ จากหน้าไพ่มาดูต่อว่าเขาทำอะไรต่อแล้วคุณเป็นยังไงต่อ คุณได้ไพ่สิบไม้คุณมองความสัมพันธ์เนี้ย คุณเคยเหนื่อยกับมัน คุณเคยประคับประคองเคยอยากมีเคยอยากได้เคยพยายามอยากจะมีคนคนนี้แต่ณตอนนี้คุณปล่อยคุณไม่อยากแบกรับอะไรไว้ เห็นปะคุณดูดิพอคุณไม่อยากแบกรับอะไรไว้ฝั่งเขาเป็นเจ็ดไม้อะคุณปล่อยไม้เขากำลัง คือมันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งในฝั่งเขาที่ว่าพยายามทำให้ภาระหรือความหนักในความสัมพันธ์นี้มันหายไปจากตัวเขาอะ ไม้ที่คุณแบกไว้สิบไม้ที่มันหนักขนาดนี้ตัวเขาเองเขาพยายามใช้ไม้ที่เขามีหรือความสามารถที่เขามีเพื่อเคลียร์ทางหรือทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเจ็ดไม้ตรงนี้กับสิบไม้ที่คุณพยายามจะปล่อยมาดูต่อ แปดไม้ เรามองว่าสุดท้ายเขาจะเจอทางออกบางอย่าง เขาจะสามารถติดต่อคุณหรือมีช่องทางบางอย่างให้เขาได้เข้ามา หรือพูดคุยกับคุณบางอย่าง แล้วพอเขาเจอหรือค้นพบเส้นทางตรงนั้นหรือแนวทางในการที่จะวนเวียนเข้ามาพูดคุยติดต่อคุณได้ เขาจะทำ The Hermit เนี่ย เขาจะไม่เงียบอีกเขาจะไม่หายไปเพื่อจะหาช่องทางบางอย่างเพื่อติดต่อคุณหรือว่ามีการพูดคุยบางอย่างผ่านโซเชียลหรือคนใกล้ตัวก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการติดต่อรู้ไหมครับว่าเขาติดต่อมาเขาจะไม่เงียบมาดูกันว่าเขาติดต่อมาทำไม สามไม้ สี่ถ้วย การติดต่อของเขานะครับเป็นการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างสี่ถ้วย ในตัวตนหรือบางสิ่งที่คุณเคยอยากได้ยินจากเขา คุณรอคอยอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เขาคุณกำลังมองมาถึงอนาคตสามไม้แต่ว่าตามหน้าไพ่สามไม้ใบนี้มันมีอะไรบางอย่างให้ทำให้คุณหันกลับมามองเขานะครับเป็นบางสิ่งที่คุณเคยอยากได้ยินจากเขาหรืออยากได้รับรู้จากเขาเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรมาดูต่อนะ Temperance ขอกดกระดิ่งเลย สิ่งที่คุณไม่เคยได้ยินจากเขาหรือไม่เคยรับรู้เลยคือ ตัวเขายังรักคุณ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้น ตัวเขายังรักคุณอยากมีโอกาสเริ่มต้นอยากมีการเปลี่ยนแปลงในพลังงานในความสัมพันธ์นี้อยากให้คุณเปิดรับโอกาสความแตกต่างบางอย่างที่เขามีหรือปรับเปลี่ยน มันคือการจูนความสัมพันธ์มันคือการอยากเปลี่ยนบางสิ่งที่เคยพังเคยจบให้กลับมาดีขึ้นเขาอยากให้คุณได้เปลี่ยนแปลงพลังงานอยากให้คุณได้เปลี่ยนใจอีกครั้งอะ เพื่อจะเริ่มต้นเพื่อจะรักเขาเราไม่รู้ว่าทำไมก็ถึงกลับมารักขนาดนี้นะหนึ่งถ้วยขึ้น มาดูต่อว่าไพ่จะเล่าอะไรต่อ คุณได้ไพ่สี่ไม้ เขาได้ไพ่ The Chariot มันเป็นความรู้สึกประมาณว่าในอดีตตัวของเขาอะ เขาอาจจะใช้อารมณ์ มากกว่าความรู้สึกเขาอาจจะใช้โมหะโทสะหรือความโกรธบางอย่างในการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่ไม่มีคุณในชีวิตและเขาพลาด เขาอยากจะขอโอกาสบางอย่างกับคุณใหม่ เพราะว่าไพ่ The Chariot ของเขามันเป็น reverse มันหมายความว่าเขาตัดสินใจผิดเขาเลือกเดินทางผิดเขาตัดสินใจแบบรวดเร็วเกินไปที่ไปหาคนที่เป็นสี่ไม้หรือไปสร้างความมั่นคงกับใครสักคนที่ไม่ใช่คุณแต่มันไม่ใช่อ่ะ แต่พอเขารู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ เขาก็ยอมที่จะกลับมาขอโทษหรือหรือหาช่องทางกว่าจะได้มาพูดคุยกันมันยากนะอะไรแบบนี้นะครับสี่ไม้ในฝั่งคุณมันแปลว่ายังไงก็แล้วแต่ ถึงเขาจะพบเจอหรือมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะคุณก็ยังเป็นตัวจริง คุณก็ยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุดอยู่ The Lover ฝั่งคุณ Queen of Cup แต่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวของเขาอะแสดงความรักให้กับคุณไม่มากพอ แล้วคุณไม่อยากเลือกเขา The Lover Reverse เนี่ยคุณไม่อยากจะเลือกเขาหรือมีเขาเข้ามาในชีวิตถึงคุณจะได้ยินประโยคเหล่านั้นหรือสิ่งเหล่านั้นที่เขาแสดงความรู้สึกกลับมาคุณก็รู้สึกว่ามันช้าไปมากมันช้ามากๆเพราะว่าความรู้สึกที่คุณมีกับเขาในความรักอะมันยังรู้สึกโอเคนะแต่ว่ามันไม่พร้อมที่จะกลับไปรักในรูปแบบเดิมนี่คือความรู้สึกของคุณ แต่ส่วนของเขา Queen of Cup เนี่ยเขารู้ว่าตัวเขาเองอ่ะเขาเคยปล่อยคุณคนที่เป็นคนที่ยอมยอมเพื่อเขาหรือยอมเลือกเขาไปในชีวิตอ่ะทิ้งไป เขารู้ว่าเขาเคยปล่อยความรักตรงนี้ทิ้งไปโดยแบบไม่เห็นค่าอะไรมันเลย Queen of Cup Reverse อ่ะเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเกินไปในความสัมพันธ์ที่เป็นเลือกบางสิ่งที่ไม่ใช่ที่สุดและทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัง เห็นปะห้าดาบ หนึ่งดาบเขาอยากแก้ไข การโกงการหักหลังในสิ่งที่เขาทำร้ายหรือทำอะไรคุณมาแบบเจ็บปวดมากๆห้าดาบมันเป็นการโกงความสัมพันธ์เป็นการทำร้ายคุณลับหลังคุณการหักหลังการโกงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำร้ายคุณเขาอยากแก้ไขมัน ไพ่หนึ่งดาบเป็นการเริ่มต้นและการแก้ไขไพ่ห้าดาบเป็นการทะเลาะเบาะแว้งที่ผ่านมาในอดีตระหว่างคุณไพ่ชัดมาก นะครับ Queen of King of Pentacles Reverse The Fool เขาอยากให้คุณปล่อย เขาอยากให้คุณปล่อยเรื่องราวในอดีตเรื่องความ toxic ที่ที่เขาเคยไม่เห็นค่าคุณหรือเคยแบบทำให้คุณด้อยค่าตัวเองทิ้งไปได้ไหม เขาอยากให้คุณทิ้งพลังงานไม่ดีในความสัมพันธ์นี้ออกไปได้หรือเปล่า แต่ตัวคุณจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆ King of Pentacles เนี่ยเพราะคุณเจ็บแล้วจำ คุณจะไม่ยอมปล่อยความรู้สึกที่คุณเคยทนทำร้ายจากเขาอะไปได้โดยง่าย Nine of Cups คุณจะรอจนกว่าเขาจะให้อะไรบางอย่างที่มัน ชัดเจนขนาดที่แบบ commitment ครอบครัวการแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถจับต้องได้ว่าการกลับมาของเขามันจะมั่นคงและจริงใจกับคุณที่สุด แล้วเรามองว่าการกลับมาของเขาหรือการเปลี่ยนแปลงของเขามันเป็นการจริงใจที่สุดสิบเหรียญมันเป็นการแสดงความซื่อสัตย์คำขอโทษหรือการแต่งงานคุณดูนะครับไพ่สิบถ้วยในฝั่งเขาสิบเหรียญในฝั่งเขาเนี่ย มันมีไพ่ของการปลดเปลื้องบางอย่างมีการเช็ดทำความสะอาดร่างกายจาก อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีในอดีตอะเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็น Knight of Cups กับคุณอะเพื่อเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้ดีกับคุณมากที่สุดอะ แล้วเรามองว่าพอเขายื่นข้อเสนอบางอย่างที่มันชัดเจนอะคุณจะเลือกเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อ Knight of Cups มาดูต่อนะ ห้าเหรียญ พอลึกๆแล้วอะ พอลึกๆแล้วอะ คนคนนี้ยังเป็นคนที่ตรงสเปคคุณที่สุดคนคนนี้ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจคุณที่สุด เพราะคุณน่ะ ยังยังรู้สึกขาดอยากได้พลังงานดีๆจากเขาอยู่บ้างแต่คุณไม่เคย ไม่ได้แสดงออกไปอ่ะแต่คุณใช้การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย เห็นไหม จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวรูปจากรูปปั้นจากพระสงฆ์จากพระพุทธรูปอะไรก็แล้วแต่เพื่อเพื่อให้คนคนนี้กลับมาแต่พอคนคนนี้มีการ reverse กลับมามันกลายเป็นว่า คุณพลังงานความรักที่คุณมีให้เขาอะมันไม่ได้เต็มร้อยเหมือนตอนที่คุณไปขอไปขอพรบางอย่าง มันเลยรู้สึกว่า ยังรู้สึกดีนะแต่ มันยังไม่เต็มขนาดนั้นอะถึงคุณจะเปิดให้มีการคอมมิตเมนต์หรือเดินทางเข้ามาในความสัมพันธ์ระดับหนึ่งอะใจคุณก็ยังไม่เต็มบางอย่าง ห้าไม้ สามดาบ เพราะคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณโดนเขาทำร้ายให้เจ็บปวดคุณไม่รู้ว่าเขาได้รับผลของกรรมที่เขาทำกับคุณหรือยังแต่ถ้าคุณได้ถามเขาหรือได้พูดคุยกับเขาคุณจะรู้ว่า ตัวเขาเองอ่ะได้สามดาบ สิ่งบางสิ่งที่เขาไปเลือกหรือบางอย่างที่เขาไปพบเจอมามันทำให้เขาเจ็บปวดและเขายอมทำร้ายตัวเอง ไพ่ใบนี้เขายอมทำร้ายตัวเอง โดยการที่กลับมาในชีวิตของคุณเพื่อให้คนรอบตัวคุณ หรือคนรอบตัวเขา มีการต่อว่าหรือเขาถึงพฤติกรรมบางอย่างที่เขาทำกับคุณ เขาจะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าที่เขายอมวนกลับมาให้มีการ toxic หรือคนรอบตัวคุณว่าเขาเพราะเขารักคุณยอมเจ็บใจเพื่อรักคุณ คุณไพ่ชัดมากเลย ไพ่ชัดมากตรงไหนรู้เปล่า ชัดมากตรงที่ว่า เขาอยาก เขาอยากปลดดาบสิบดาบ ที่เขาเคยทำร้ายปักหลังคุณให้มันหมดไปด้วยความรักทั้งหมดที่เขามีสองถ้วย ถึงคุณจะไม่ได้ให้ถ้วยเขาอะหรือไม่ได้ให้ความรู้สึกดีกับเขาแต่เขาอยากให้ความรู้สึกกับดีกับคุณทั้งหัวใจ เหมือนเขารู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำกับคุณมากๆ มันคือคำขอโทษของคนที่สำนึกผิดจริงๆอะคุณจากหน้าไพ่อะ เรามาดูต่อนะว่าไพ่ชุดอื่นจะบอกอะไรมาดูกันครับ มาดูไพ่ Romance Angel ก่อนนะ ขอ Romance Angel สามใบครับมีอะไรที่เราบอกคุณได้อีก Engagement and Career นะครับความสัมพันธ์นี้มีของเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหมเราบอกแล้วมันมีเรื่องของเงินหรือฐานะบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Engagement and Career นะครับ ไพ่บอกว่าให้คุณลบล้างพลังงานไม่ดี ในความสัมพันธ์นี้ออกไป เพราะมันปลอดภัยที่จะรักไพ่ชัดมาก ความสัมพันธ์นี้มีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไพ่บอกว่าอยากให้คุณลบล้างพลังงานความ toxic นี้ทิ้งไปเพราะความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันปลอดภัยที่จะรักอีกครั้งจากหน้าไพ่นะครับ มาดูไพ่ Angel Answer นะ เทวดาศักดิ์สิทธิ์อยากให้ผมพูดอะไรกับคุณครับขอสามใบ You are ready คุณพร้อมแล้วหรือยังนะครับ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ให้คุณตั้งสมาธิแล้วหาคำตอบในสิ่งที่เราพูดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหรือไม่ เพราะเรื่องนี้มันเป็น opportunity ครับ เป็นโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับเหตุการณ์นี้นะครับ ขอดูไพ่ Angel Therapy ครับ เทวดาอยากรักษาอะไรคุณ คัดโยการนะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่า ขอให้เทวทูต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เทวดาเนี่ย ตัดสายใยความ toxic ต่างๆในความสัมพันธ์นี้ออกไป ตัดความไม่ดีเหมือนอย่างนี้ ไพ่ใบนี้มันหมายความว่า ท่านขอตัด เนื้อร้าย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้ออกไป ขอให้ท่านได้ตัดและเล็มขอบความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีออกไปเพื่อให้เหลือชิ้นเนื้อดีๆบางอย่างให้มันอยู่จากไพ่ใบนี้นะครับ ดังนั้นนี่เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าไม่รู้ โปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการฟังด้วยนะครับ อ่ะ เราขอเปิดเพิ่มเติมให้นะครับ อีกสองใบสำหรับไพ่ตีโลกานะครับ มีอะไรที่เราบอกคุณได้บ้าง ขอคำแนะนำจากไพ่นะครับ ให้กับคุณสองใบนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ของพระพฤหัสนะครับ ใบที่สองครับ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะครับ จากคำแนะนำของไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ พระพฤหัสแนะนำว่า จงไตร่ตรองและคิดด้วยเหตุผลหาข้อมูลก่อนการตัดสินใจอีกครั้งในเรื่องราวต่างๆตรงนี้นะครับ จากไพ่หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะครับ เป็นคำแนะนำที่ว่า การปล่อยตามหัวใจทำทำตามเสียงเรียกร้องจากภายในนะครับนะไพ่ใบนี้บอกว่าให้ปล่อยตามหัวใจ ปล่อยไปตามความรู้สึก แต่ไพ่อีกใบหนึ่งบอกว่าเมื่อปล่อยไปตามความรู้สึกแล้วเนี่ย จงทบทวนให้ดีไต่ตรองให้ดีก่อนการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องความความรู้สึกในเรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องของใจ ถ้าใจยังต้องการใจยังรัก ก็ตัดพลังงานไม่ดีออก และเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ เพราะความรักที่แท้จริงคือการให้อภัยกันและกันนะครับ ถ้ายังรักคือการให้อภัยกันดีที่สุด เพราะถ้ายังโกรธยังเกลียดกัน มันไม่มีประโยชน์นะครับกับไพ่สำหรับนี้เซตนี้นะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งครับ ในวันนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป short นะครับคลิป short ที่เราลงให้ในในช่วงช่องของเรานะ ในวันนี้คลิป short ที่เราลงอ่ะมันจะมีกองสุดท้ายนะครับที่เราเปิดไพ่แล้วบอกว่า ให้คนกองสุดท้ายเนี่ยไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปดูคลิปนี้นะครับแล้วหลังจากที่เราถ่ายคลิปนี้เสร็จเนี่ยเราได้ เปิดถามไพ่แล้วก็ไปเจอสถานที่สถานที่หนึ่งที่ทุกคนจะได้พามูกันเป็นบุญบังเอิญในวันเสาร์นะครับรอติดตามนะเราเชื่อว่าทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้ จะต้องปังแน่นอนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ